สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกท่าน ตอนนี้นะคะสาวดำพารวยก็ มาตัด ต้นกล้วยใบกล้วยนะคะเพื่อที่แต่ง ต้นชะอมนะคะ อากาศเย็นๆค่ะท่านผู้ชม ยอดชะอมเยอะมากเลยไม่มีคนมาตัดยอด วันนี้หนูจะตัดเอายอดชะอมไปไปกินไหมลูกยอดชะอมเนี่ย เอาไหมวันนี้ลูก หนูจะตัดเอายอดชะอมไหม เอา อ๋อไม่หนูเอาตัดเอาอะนะ ตัดเอายอดนะนะ อ่ะโอเค โอเคลูกโอเค ยอดชะอมเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าตรงนี้มันมีไอ้ ไอ้ไอ้ นั่นหรือเปล่า วัดเสียวเนี่ยอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเนี่ย เอ้า แล้วไอ้ไอ้ที่ตัด เอ้าไอ้ที่ตัดอันนั้นคุณแม่คุณแม่ทำไมไม่เห็นนะ ไอ้ไอ้ ไอ้ที่ตัดยอดไม้ไหมลูก ทำไมไม่เห็นเนาะวันนี้เนาะ ที่ตัดยอดไม้ไหมลูกไอ้ ไอ้ที่ตัดยอดไม้ ไอ้ อ๋อไอ้ไอ้ที่ตัดไอ้ ยอด ยอดชะอมเนี่ยลูก โอ้ยไม่คมเลยไม่ได้ตัดนานไม่คมเลย ไม่ได้ตัดนานไม่คมเลยนะลูกนะ ไม่ได้ตัดนานไม่คมอ่ะลูก โอ้ยพอแล้วตัดอันนั้นออกมาเลย แข็งเกิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ไปหันหน้ารถกลับมาก่อน พ่ออย่าอย่าลืมตัดเอายอดชะอมไปกินนะพ่อเด้อ ท่านผู้ชมเดี๋ยวโทรหาอาจารย์เนี้ยก่อนนะคะ เพราะว่านัดอาจารย์อาจารย์ อาจารย์เนี้ย นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
หมายเลขโทรกลับ Welcome.
อ๋อ ฝากหมายเลขโทรกลับว่าซั่นเพิ่นว่าท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้สาวดำก็มาดูตรงนี้นะคะ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ สาวดำก็ปลูกหน่อไม้รอบขอบสระเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ปลูกหน่อไม้รอบขอบสระนี่ค่ะท่านผู้ชม ติดหมดนะคะ ติดหมดทุกกอกับเป็นกำลังเป็นหน่อค่ะเนี่ยเนี่ยหน่อไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ หน่อไม้ก็ติดโน่นอีกค่ะท่านผู้ชมปลูกไว้ฝั่ง ฝั่งละ ฝั่งละห้าสิบกอ <laughs> ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันนี้อันนี้เขาเรียกไอ้ ไผ่อะไรนะลูกคุณแม่ไม่รู้จักนั่นแต่ซื้อมาปลูกแต่ไม่รู้เขาเรียกไผ่อะไร ที่ว่าหน่อมันใหญ่ๆนะลูก
ไม้ไผ่บ้านเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไผ่ฝรั่งเปล่าครับ
ไม่ใช่ไผ่หน่อใหญ่ๆเป็นแม่ลูก
ไผ่เลี้ยง ไผ่ลวก
เอ้าไผ่ลวกจะเป็นหน่อใหญ่ได้ยังไงล่ะคะ
ไผ่ป่าครับ
ไม่ใบไผ่ที่เขาขายหน่อมันที่หน่อมันใหญ่ๆเท่าขาพี่ลูก อ่า มีหน่อทุกอันค่ะท่านผู้ชม มีหน่อทุกต้นเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะอันนี้เขาเรียกต้นอะไรเขาเรียกอะไรนั่นเนี่ยไอ อะไรก็มะเขือพวงค่ะ <laughs> มะเขือพวงค่ะท่านผู้ชม เป็นดอกเต็มเลยค่ะ นะคะ เห็นนะคะผักกระถิน ผักกระถินริมรั้ว <laughs> เนี่ยค่ะท่านผู้ชม <laughs> นะคะ พาแฟนคลับมาดู นะคะสวนธรรมค่ะ เป็นป่ากล้วยนะคะ ป่ากล้วยป่ามะละกอป่า ต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมติดทุกต้นค่ะท่านผู้ชมร้อยต้นค่ะ นะคะ มาดู นี่นะคะไอ้อะไรเขาเลย เนี่ยค่ะท่านผู้ชมไอ้ ข่านะคะไอ้นี่ต้น ต้นพุทธต้นดอกพุธค่ะนี่เกิดแล้วค่ะติดแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้ข่านะคะ ข่าสาวดำก็ปลูกเป็นแถวไว้ค่ะ ติดหมดทุกอันค่ะ เนี่ยค่ะข่า ข่าก็ติดหมดเลยนะคะข่าสาวดำก็ปลูกเป็นแถวไปนู้นค่ะ เป็นแถวรอบต้นกล้วยท่านผู้ชม ไปนู่นหมดเลยค่ะ นี่ก็ไผ่นะคะ ติดหมดทุกอันแล้วค่ะ ต้นไผ่ สาวดำซื้อมาปลูกร้อยร้อยกอร้อยต้น ติดหมดค่ะท่านผู้ชมอ้าวนี่ออกลูกแล้วต้นนี้ กล้วยออกลูกแล้ว อืม ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะกอไผ่ มีมะพร้าวค่ะ กอไผ่นะคะ ติดหมดเลยแหละท่านผู้ชม ติดทุกอันค่ะ เวลาเหนื่อยๆมาท้อๆมาก็มาที่สวนนะคะ มาดูที่สวนค่ะ นี่ต้นขนุนค่ะ ต้นขนุนก็ปลูกไว้นะคะนี่ก็ไผ่ มะกอไผ่มะพร้าว ติดหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ให้ให้ตัวรอนี่เด้อ
<laughs> ค่ะ ก็มีความสุขนะท่านผู้ชมเนาะ
รอเนี่ย
<laughs> มะละกอเขามาบูชาไปแล้วท่านผู้ชมพันหนึ่ง <laughs> เขามามามาบูชาเอาพันหนึ่งไปหมดเลยอ่ะ <laughs> นะคะนี่ต้นพุทธนะคะนี่ก็กอไผ่นี่ก็ต้นมะพร้าว
หลายๆอ่ะบอก
นะคะนี่ต้นพุทธติดหมดเลยค่ะ กอไผ่นะคะ ต้นมะพร้าว จ้ะ มะพร้าวติดทุกต้นค่ะท่านผู้ชม ร้อยต้นนี่ติดทุกต้นเลยค่ะมะพร้าว ต้นกระดำนาไปแล้วนะคะ ติดหมดค่ะท่านผู้ชม เนาะเวลานั้นก็มาเดินเล่นในสวนทำเนี่ย ก็มีความสุขท่านผู้ชมคน ชอบธรรมชาติเนาะ แล้วหมดโควิดแล้วแฟนคลับก็ต้องได้มาเที่ยวแน่นอนค่ะ ที่สวนธรรมแห่งนี้นะคะ ร่มรื่นมากค่ะท่านผู้ชม สระน้ำ สระใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็ยาวจ้ะท่านผู้ชมยาวมากค่ะ มีความสุขนะ <laughs> คนชอบธรรมชาติ <laughs> ชอบธรรมชาติท่านผู้ชม